สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้ครับผม ค่ำมืดแล้วครับพี่น้องครับ แต่บ่ทันได้เก็บของแล้วอยู่ ลูกค้าเข้าครับพี่น้อง ลูกค้าเข้าก็เลยบ่ทันได้พากันเก็บเนาะ มีลูกค้าตัวหนึ่งครับ ก็เลยนั่งคิดตังกับสาวนุ้ยท่านี่ครับผม นั่งคิดเงินคิดคำไว้ครับพี่น้องครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง นี่ครับ เอ้าคือเปิดมันก็เข้าคนอีสานแล้วแหล้ว สาวนุ้ยหันหน้าดู หันหน้างามๆ นี่ค่ำมืดเลยก็บ่ทันพากินข้าวเด้อ แต่ว่าสิกินบ่บ่กินเนาะพี่น้องเนาะ มันดึกแล้วคือสิบ่กินดอก เพราะว่า เพราะว่าย้านอ้วนครับพี่น้องครับย้านอ้วน <laughs> อ้วนหลายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ้วนหลายบ่ได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวแบบว่าไปยากมายากครับพี่น้องครับ มันสิส่อนะครับเนาะ เพราะว่าคนอ้วนแล้วมันสิไปยากมายากเนาะ คือเมียผมนี่แหละ ไปยากมายาก เว้าไปเว้ามาก็บุลลีเมียเจ้าของ เนาะ สาวนุ้ยก็ได้ ถ้วยบวงถ้วงแกงก็บ่ได้มีล้าง มีลูกค้ามื้อเดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เงียบ <laughs> เงียบอีกแล้วมื้อหนึ่ง ฝนตก ฝนตกพี่น้องเอ้ย มันเลยเงียบบัดนี้ ฝนตกฟ้าร้องเบิดมื้อเบิดคืนเลย แมงเม่า แมงเม่าก็ออกพี่น้อง แมงเม่าครับผม กบเขียดอึ่ง ก็สิออกแล้วครับ ฝนตกเนาะครับเนาะ บางคนก็แยงอึ่งแยงหยังมาขายครับ แต่ว่าเรา บ่ได้ไปไสดอกครับ เพราะว่าบ่แม่นบ้านเจ้าของเนาะครับเนาะ บ่แม่นบ้านเจ้าของ บ่จักป่าจักดง แต่ว่า คันสิให้ไป คันจักป่าจักหยังก็สิไปอยู่ครับผม อันนี้เราบ่จักป่าเนาะ ป่าบ้านเพิ่นเนาะ บ่คือบ้านเรา ถ้าป่าบ้านเราเคยย่างเคยเที่ยว ก็ไปได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม ป่าบ้านเพิ่นเราบ่เคยไป เราบ่ได้ไปนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ยังลูกค้าเพิ่นนั่ง คุยกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่ทันได้เลิกกัน เพิ่นก็สั่งกับข้าวกับน้ำแบบกินเป็นกับเนาะพี่น้องเนาะ อืม เราก็บ่ได้ว่าอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่น กินเลย เพราะว่าปกติเราก็ปิดแล้วครับ ปิดแล้ว ปิดร้านแล้วปกติ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันปิดเด้พี่น้องครับ ลูกค้าเพิ่นนั่งกินข้าวกินน้ำอยู่ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นกินซะก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มันเงียบครับ ลูกค้าเงียบหลายเนาะครับเนาะ โอ้ย เงียบแบบ เงียบอีกหนึ่งมื้อนะครับ เงียบแบบหนึ่งมื้ออีก ที่ว่าเงียบอีหลี เงียบแบบว่าบ่มีลูกค้าเลย <laughs> ใส่หมวกไว้เลยนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ใส่หมวกไว้เลยนี่ มัน อายทรงผมเนาะพี่น้องเนาะ อายทรงผม ขอถ่าย อ่า เงียบอีกหนึ่งวันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง คันสิให้มีคุมื้อก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกค้าเพิ่นจักสิกินอิหยังแม่นบ่ เพิ่นก็ต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินอยู่บ้านเพิ่นนำเนาะ กินกับครอบกับครัวเพิ่นบ่ต้อง เพิ่นบ่ได้ออกมากินคุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เงินคำกำแก้วมันก็หายากนะครับเนาะ นอกจากคนมีเงินมีคำอีหลีแหละ คนหาเช้ากินค่ำเราก็บ่ ก็หาเฮ็ดกินเองเนาะครับเนาะ ลวกผักลวกปลาเนาะครับเนาะ มันถ่ายแบบผิด
ฮะ
<laughs> ถ่ายแบบผิด
ถ้าแบบพิษ
อืมสิ
บริษัทครับ
สิไปถ่ายแบบใหม่
มื้ออื่นจะไปไหน
บ่ได้ถ่ายคราวเดียว อ่ะ เนาะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวไปปิดน้ำพี่น้องครับ ปิดน้ำหลังบ้านอยู่ เปิดน้ำไว้โดนเติบเลย โอ้ย มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เกลือข้าวเกลือน้ำหมาแมวแล้วแหละพี่น้องเอ้ย คือฮิปฮอปบ่พี่น้อง อือ คืออยู่เดะนี่ คือฮิปฮอปอยู่เดะ คืออยู่วะ
ฮิปฮอป
ฮิปฮอปเมียผมเอิ้นเนาะ มักฮิปฮอปแต่ว่าได้ฮิปฮอปเนาะครับพี่น้อง ฮิปฮอป โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้ฮิปฮอปซ้ำ
พากันนั่งคุยกันเป็นชั่วโมงหมดมื้อมื้อนี้
อืม
ฮู้ว่าถ่ายแบบผิด
เอ้า ถ่าย แม่นเขาเจ้าบ่ได้ถ่ายผิดดอก แม้อันนั้น พิมพ์ พิมพ์เกิน เกินแผ่น
เพื่อนนั้น
บ่ถ่ายมา
ถ่ายไม่
<laughs>
ก็คือจะพิมพ์เกินแผน
มันยาวเดะแผ่นหนึ่ง แบบมันยาวครึ่งหนึ่งเดะ หางมัน ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อครับ
โอ้
ทางนี้ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแรงแรง ฝนตกฟ้าร้องเบิดมื้อเบิดวัน ผมว่าสินอน ผมว่าสิเข้าไปนอนแหละทีแรกนะ เห็นสาวนุ้ยเฝ้าร้านว่าทีแรก มันเงียบเนาะพี่น้องเนาะ สิว่าจั่งใด โอ้ย เงียบอีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นผมเว้าเล่นนะ เงียบแบบเงียบเลยนะ ผู้ใดก็เป็น เขาเจ้าปิดร้านหนี ปิด หนีกิจการเบิดแล้วที่เขาเจ้าเฮ็ด มันเงียบ อยู่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย เว้าอีหลีนี่แหละ มันเงียบคักเงียบแน่ขายของอะ บ่แม่นเรื่องเล่นเล่นเดะขายของสิได้เงินคนง่ายง่ายนี่เนาะครับเนาะ พี่น้องว่าจั่งใด เงียบบ่ครับ ผู้ใดขายของคือกันน่ะ คอมเมนต์พูดคุยแหน่เด้อครับผม อืม เงียบอีกหนึ่งวันแล้ววันนี้นะ โอ้ย สิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เงียบก็เงียบอีหลีนี่ ครับ เก็บตังค์หน่อยเร็ว <laughs> เร่งเรียกเลย ลูกค้าเพิ่นก็คิดเช็กบิลแล้วเนาะครับเนาะ ลูกค้า เจ๊เลาก็ เจ๊เลาก็คิดเงินแล้ว ให้เจ๊นุ้ยคิดเงินน่ะพี่น้อง เจ๊นุ้ยติ๊ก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 เนาะ เจ๊นุ้ยคิดตังค์แล้ว มีน้ำขวดหนึ่งเด้อ นี่นะครับเนาะ ลูกค้าเพิ่นก็ออกเลย ลูกค้าเช็คบิลแล้วนะครับเนาะ โอ้ย หมาบักโน่ก็เป็นบ้าแมงเม่าครับ แมงเม่าหลาย เป็นบ้าแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ ครับ ขอบคุณครับพ่อครับ นี่นะครับเนาะ ลูกค้าเพิ่นก็เริ่มออกแล้วครับ เพราะมีโต๊ะเดียวนี่แหละนั่งมื้อนี้ เพราะว่ามันบ่มีลูกค้าเงียบเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็เงียบ เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะครับเนาะ ข้อยก็เงียบ หลายหลายคอมเมนต์เนาะ เพิ่นว่าขายของเงียบหลายเนาะครับเนาะ ก็เป็นเบิดอีหลีเดะเนาะพี่น้องเนาะ ดีแล้วยังมีแบบ ยังมีลูกค้าแบบว่าลูกค้าประจำน่ะ เพิ่นมาแวะมากินเนาะครับเนาะ ถ้าบ่มีลูกค้าประจำนะสิเฮ็ดจั่งใด นี่คือว่าร้านเก่าร้านแก่เพิ่นมีลูกค้าประจำมากินเนาะครับเนาะ คนแต่คราวแต่กี้ แต่เพิ่นเคยมากินเพิ่นก็แวะมากินวนเวียนไป แต่ว่าลูกค้าใหม่ก็บ่หลาย ส่วนหลายก็เป็นลูกค้าเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะ ลูกค้าเก่า เพราะว่าลูกค้าใหม่เพิ่นก็บางคนเพิ่นบ่กินของป่าของหยังเดะ เพิ่นก็บ่ได้ค่อยมากินกันเนาะครับเนาะ เจ้าของมีเงินสดบ่ล่ะ เจ๊นุ้ยคิดตังค์เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับพ่อครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหาเก็บโต๊ะเก็บตังค์พี่น้องเนาะ ไปนำกันครับ ไปเก็บโต๊ะเก็บตังค์ เอ้า เอ้า เขาไปนำกันเบิดบ่เฒ่า ฮะ เด็กน้อยน่ะไปนำกันเบิดติ
ไม่ได้ไปว่าแบบ
เอ้า คือบ่เห็นซั้น อยู่ไปไส อยู่ไส เอ้า เขา เดี๋ยวเก็บโต๊ะก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อ๋อ นี่นะครับเนาะ ลูกค้ากินแล้ว กลับแล้วลูกค้ากลับแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องครับผม ลูกค้าที่มาอุดหนุนเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ เพิ่นมากินกลับเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่น อ่า มีเครื่องดื่มมานำเนาะครับ เดี๋ยวเราสิเก็บโต๊ะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันดึกแล้วครับผม ไปหาอาบน้ำนอนเถอะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ให้การรับชมเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ